สวัสดีครับ ผมณัฐกรนะครับสุพิชัยหรือว่าน้องดีมนะครับ ฝ่ายอะไหล่นะครับบริษัทโตโยต้าเมืองตรังนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัทโตโยต้าเมืองตรังนะครับ ก็คือยางรถยนต์นะครับผม ที่ศูนย์บริการตอนนี้นะครับก็มี บริการดีๆก็คือเปลี่ยนยางรถยนต์ของรถโตโยต้านะครับทุกรุ่นเลยนะครับผม ยางชั้นนำของเราก็จะมี ตัวมิชลินนะครับ แล้วก็บิดโกนนะครับ แล้วก็ยังมียางยี่ห้ออื่นด้วยนะครับ ตรงนี้สิทธิพิเศษก็คือเปลี่ยนยางที่บริษัทโตโยต้าเมืองตรังนะครับ4เส้นนะครับผม ลด 1,000 บาทนะครับผม แล้วก็สิทธิพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ ในกรณีที่ว่าลูกค้ามีแต้ม T-MEX 200 แต้มนะครับ จะลดอีก 1,000 บาทเป็น 2,000 บาทโอ้โหคุ้มมากเลยครับผม แล้วก็ถ้า ลูกค้าเปลี่ยนยางที่บริษัทโตโยต้าเมืองตรังนะครับ ก็จะมีสลับยางส่งล้อ แล้วก็ฟรีค่าบริการนะครับผม คุ้มมากเลยครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทโตโยต้าเมืองตรังนะครับ ได้ทุกสาขานะครับผมหรือว่าติดต่อที่เบอร์ 075-201-111 นะครับ แล้วก็ต่อมาที่ฝ่ายอะไหล่ก็คือ 130 ถึง 133 ได้นะครับ แล้วก็รบกวนฝากติดตามเพจของบริษัทโตโยต้าเมืองตรังด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ